ไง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  กินอะไร กินเบอร์เกอร์คิง กินอะไรคะ
Burger King. Hamburgare.
Vet du, mellan filmer man kan byta kamera.
Ja.
Sån här ใช่ไหมnu har jag bak och sen jag byter.
Ja.
Bara en เออ อยู่ที่เอิร์นเชิญสวิกหรือว่าเออร์วิกนะ อันนี้ก็คือ โอ้ยนก อาหาร
Vad fan?
ทำไมอ่ะ
Jag vill inte ha någon fågel komma in.
อ๋อรวมคมถึงจะอินแบบมันมันเสกกันนักก็ปวดเยอะเลยจีและซื้อเบอร์เกอร์คิงนะ มีเฟรนช์ฟรายด้วยเท่าไหร่ไม่รู้จำไม่ได้อ้าว Ge mig papper nu.
Jag har ingen papper.
ทำแบบได้ Östmarkum Östmarkum Dockstad Friskola Friskola เหลืออีก113 กิโลเมตร 113 กิโลเมตรเหลือโอ้ยทางซ้ายนี่สวยจังเลย เป็นแม่น้ำแหละ มองไม่ค่อยเห็นหรอก ไปเดินได้ Life is life.
On the road again. Sundsvall 116 กิโลเมตร GPS บอกว่า 112 นี่ไง โบ๊ท
Ja.
Sån här.
Mm.
สวยนะเนี่ย สวยนะเนี่ย ฟินโทรศัพท์เนาะ
Ja, jag som
Jag också. โอ้ย โอ้ Nej, bussen har det sväng in och vänd lämna på. Fy fan, nu är det fint. ขอuppehåll จริงๆเลย
Ja.
Jag hemma från gamlingarna. När man pratar med gamla. Oj, där är uppehåll. Så. Och sen nästa besök. Oj, där är uppehåll.
Ja.
<laughs> Kopia jag och pass det. เข้าใจไหม Copy förra besök och pass till andra besök. 2 kilometer förlåt 25 พี่ใหญ่ snälla.
Ja.
Konstigt. Björkudden.
Nu får vi köra två.
โอ้
Åh,
ย
hoppa läsa fel.
ทำไม
Ja, ja, ja.
ยัง นี่นี่นี่ När vi กลับบ้าน
Ja.
det ska vi ta kort sen. Vi ska svänga hit och sen ta kort. ใจฉันติดตายขาดเธอไม่ได้ Hur fixar de vägen? Förra gången vi kan sidan fixar de.
Nej.
Du ni aldrig komma ihåg. Nästa gång vi kan någon här och kolla på bron.
Håll filmen.
Rakt ska vi.
Ja.
ทำไมยังไม่ นะใช่ vi ska svänga här när vi กลับบ้าน
Jag vet, ja.
บ่แม่นมาวันละก็บ่ได้
We painting the bro.
ใจนะ Ångestman Alvin Aldrig fixat klart นะ
Ja.
โอ้
Jag undrar. Kolla, det blåser mycket här ute, va? Det blåser
<laughs>
Mycket. Mats åker på seg.
ก็บ่ได้ใจนะมาหาลงถ้าก็ได้ใจนางไว้บ่ได้ เขาจะเป็นไง ให้ที่กันได้เจ้าก็บอก หัวซา
Kuken står.
นาง ห้องร้องไห้น้องสงสารใจ
Kuken står.
เจ้าของ
Kuken står.
ของน้องจากก็บ่อยากไกล ฮักเจ้าหลาย ฮักเจ้าหลายได้ยินบ่ Nästa gång vi kan åka båt vi är till Finland.
Nej.
Bara hänga med du bara packa röda G-string med dig.
Jag blir sjösjuk för det gungar så mycket i båten.
Du kan gunga med man utan sjösjuka. Är det där långa vänster ser du? Vad är den? Det är långa i vattnet där.
Och ett tefat. Ett UFO.
Vad betyder
UFO.
nej det?
Jag var ju starta sig där. Det är
Hur mycket den är? 80 eller 100 va? พักผ่อน บายบาย
Naturreservat.
Deไป vila den där bilen.
Vi snart tanka nu.
Oh my god. Oh my god. Jag ska flytta till högern ไม่ใช่เหรอ อ้าวทำไมซูมไม่ได้วะฟาร์มเนี่ยไอ้หอเดี๋ยวหยอก setting någonting
Va?
ฟาร์มแคมเมล่าไฟ
Frågorna.
เดี๋ยวรอกเรียนเนี่ยdet ska jag inte köra. เข้ามาจากทางนั้นนะคะ อันนี้เป็น smart lock นะ ก็คือแบบสักพักเดี๋ยวมันก็ล็อกเอง อันนี้เป็นไฟ ตรงนี้ ก็คือ <laughs> ประมาณขาสุด จะดูแคบนะ เพราะว่าประมาณ 13 หรือ 16 ตารางเมตรเนาะ แล้วก็ อันนี้เป็นไฟห้องน้ำนะ ตอนแรกงงว่าไฟอยู่ข้างในหรือเปล่าหาไม่เจอ ห้องน้ำก็โอเคไม่ได้แคบมากเนาะ ก็มีแชมพูกับ น้ำยาอาบน้ำไปในตัวฟรี ก็มีแก้ว2ใบฟรี แล้วก็มี สบู่อันเล็กๆฟรี อันนี้เป็นปลั๊กน่าจะเป็นใช่เป็นปลั๊กไดร์ผม ก็โอเคสำหรับราคา 1,000 สวีดิช 1,100 โดยประมาณ เพราะว่าถ้าสมมติเป็นกล้อง เป็นห้องที่แบบไม่มีวิวทะเลก็จะจ่าย เกือบ1,000ทอน5บาททอน2บาท อันนี้ 1,070 ก็มีวิวด้วยแค่นั้นแหละ แล้วก็มีอาหารฟรีด้วยนะ คือในแบบ ถูกๆ แต่ถ้าจ่ายเพิ่มอีก100ก็คือได้ห้องกว้างกว่านี้ คือเท่าห้องนอนเต็งเลยนะ แต่อยู่ในเมืองไง อันนี้คือแบบอยากนอนบนเรือที่เขาจอดเทียบเท่าฝั่งเนาะ อันนี้ก็จะแบบเหมือนแคบๆไปหน่อยนะ แล้วนี่ก็เป็นแบบตู้เสื้อผ้า ก็มีไม้แขวนเสื้อให้ แล้วก็มีที่ใส่รองเท้า เราก็ไม่แขวนกันเราไว้ตรงนี้กัน แล้วก็เตียงนอน2คน เตียงก็ขนาดเท่าบ้านนั่นแหละ เท่าที่บ้านหมายถึง นี่แหละ ที่โรงแรมเนี้ยมันแพงมันถูกกว่าที่อื่น100เพราะว่า พื้นที่น้อยกว่า แล้วก็มีวิว ถ้าจ่าย100ก็คือได้ไปยืนนอนห้องใหญ่กว่าเนี้ย แต่ก็โอเคนะ ใช่ไหมพี่แอโอเคใช่ไหม
Ja, jag tänker väl lite, men okej.
Vänta, tyst på dig, någon som har ringt. <laughs> 130 kronor för kebabtallrik. นานมากเลยกว่าจะได้ สั่งแม่งสองกล่อง อันนี้ให้ไปคิดนะ กิ๊ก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 กินหน้าตา จุ๊บ ทำไมดูเยอะใช่ไหม
Vadå?
พูดอะไรนะ <laughs> Vad sa du?
Vad mysigt att ha här.
Nej, nästa gång jag blir, nästa gång, nej, inte jag bjuder. <laughs> Nästa gång vi får till annat hotell.
Ja, men jag menar, då ska det vara stort. Ingen.
En normal arbetsdag. ดีนะที่ หยุดวันครึ่ง มีโรงแรมนะ แล้วก็มีห้องน้ำ โอ้ยเย็น จะไม่สบายไปกว่าเดิมไหมเนี่ย หนาวจุงเบย มีสนามเด็กเล่นด้วย เออดี เป็นจุดพักรถที่ดีมาก มีสนามเด็กเล่นตรงนี้ เฮ้ย มีเสียงน้ำด้วยเหรอ อันนี้คือสนามเด็กเล่นนิดๆหน่อยๆ สไลเดอร์ ชิงช้าให้นั่งแล้วก็มีแบบนี้ อ๋อ น้ำพุ อ๋อ มีน้ำตกตรงนั้น เอาไปยังไง ไปทางนี้ โอ้ย อึบจุบอึบจุบ เห็ด มีน้ำตกตรงนั้นด้วย ตรงนั้นเล่นอะไรไม่รู้ โอ้ย มีสไลเดอร์ให้ลงไปเหรอ แล้วไปไหนอะ โอ้ย ฉันจะกล้าลงไปไหม เฮียแล้ว หรือว่าฉันจะลงไปดีนะ โอ้ย ตาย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  อ้าย อ้าย สวยอ่ะ ทำไมพี่ใหญ่ไม่มาวันเนี้ย ไปถ่ายรูปตรงนั้นค่ะ อ๋อ เป็นน้ำอ่ะ เดี๋ยวเป็นละอองน้ำไม่เอา โหยสนุกดีอ่ะ ขี้เกียจขึ้นบันไดไปเล่นอีกรอบหนึ่ง ตรงนี้ก็เป็น <laughs> เอ้ยเดี๋ยวไปนั่งเล่นตรงนี้ก่อน <laughs> โอ้ยไม่มีลูกเล่นเองเล่นแทนลูก ตายแล้วทำไมมันดูน่ากลัวอย่างนี้ โอ้ my god ทำไมดูชันขนาดนี้ หนึ่งสองสามอ้าว โอ้ my god มีแค่นี้แหละกะว่าจะขับรถกลับดีกว่า มีแค่แม่น้ำมีวิวสวยๆรุนวิกก็มีเนาะไปดูที่รุนวิกเดียว โหอยากขึ้นไปจังเลยแล้วก็ถ่ายรูปข้างบนนี้ ฉันจะกล้าลงไปไหม เฮียแล้ว หรือว่าฉันจะลงไปดีนะ โอ้ยตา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 ย อ้าย อ้าย นี่เป็นโรงแรมนะคะ เดี๋ยวคราวหน้ามานอนโรงแรมนี้ดีกว่า คราวที่แล้วมาดูวิวน้ำ คราวนี้ก็มาดูวิวสะพานมั่ง เพราะว่าแถวนี้ก็เดินเล่นได้ เดินเล่นแถวนี้น่าจะได้ จอดรถไว้ตรงนู้นนะ